หวัดดีครับ หวัดดีครับผม IWYUA นะครับไปวันนี้จะไปเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดนะครับวันนี้ผมโคตรดีอ่ะแม่ไม่อยู่บ้านไปเลยไปกันเลยไปดูกัน เอ้ยอย่ากัดดิไปทุกคนไม่ใช่ไล่ทุกคนนะ ไปดูกัน ผมจะพูดเสียงดังแล้วจากผมที่พูดเบาเพราะแม่ผมไม่อยู่แล้ว เย้โยโยโยอันนี้ไปสร้างนอกๆกันนะครับนี่ตรงนี้ ระเบียงอะเขาเรียกว่าระเบียงใช่ไหมระเบียง เฮ้ยโคตร ดีใจ ดี โคตรดีใจที่แม่ไม่อยู่บ้านไป EP นี้เราจะทำอะไรดีคนรู้หรือเปล่า รู้หรือเปล่า EP นี้เราจะไป เดี๋ยวผมจะไปผจญภัยนะครับ EP นี้บอกเลยโคตรตื่นเต้นเพราะแม่ไม่อยู่พูดเสียงดังอะไรก็ได้ ไม่อยู่กับน้องบอกเลยแม่ไม่อยู่บ้าน โคตรตึงนะ วัน EP นี้ ผมจะกันเป็น ผมจะกัน คอกสัตว์นะครับ ที่ไม่ใช่คอกสัตว์คอกสัตว์เนี่ยฟาร์มเลี้ยงสัตว์ อันดับแรก น้องผมไปทำอะไรตรงนั้น อันดับแรกเราก็ หาไม้ นะครับ ทางไม้ เอาเสียงแม่ผมมาแล้วชิบหาย ไม่เป็นไร เสียงแม่ผมมาแล้ว มาเสียงแม่ผมมาไม่เป็นไร คอกสัตว์เราจะเริ่มไปเลี้ยงเป็นแกะนะ ตรงนี้ มันไม่สวยเลยเนี่ย แม่ผมมาแล้ว ผมว่าเสียงใครวะไม่รู้เหมือนกันไม่เป็นไร น่าจะไม่ใช่แม่ผมนะ น้องไม้เขาจะหมดแล้วอ่ะเหลือ17 อันแล้วน้อง โคตรจะ ไม่ใช่ไม่เป็นไรสลับไปก็ได้ ไม่สวยไม่สวย ไม่สวยก็ช่างมัน ใช่ไหมทุกคน ใช่ไหม โอเคทุกคนบอกว่าไม่ใช่แล้วก็ต้องใช่แล้ว ต่อไปก็โอเค เอ้ยไม่ใช่อย่างนี้ เอามาสัก พอ ตรงนี้มันเข้าได้ โอเค แล้วก็ผมจะโอ้ยเสียงนก มาพูดเบาๆไงเอ้ยไม่ใช่พูดเบาครับเสียงเบาๆไงเด้ โอ้อย่างนี้ เหลือไม้ไปจำนวนมากเลยผม เก็บไม้ก่อนดีกว่า ยูโฮ โอ้ติดกับประตู งำไปเดี๋ยวจะไปหาจัดการทุกคน ไป let's go let's go let's go ผมจะเล่นตัวอะไรเดียทุกคน บอกผมหน่อย นี่ทุกคนนี่ดอกป๊อปปี้ ผมน่าจะมาหาตรงนั้นนะ สวัสดีช่างหนู เลี้ยงไก่ดีไหมทุกคนเลี้ยงไก่มันก็อย่างนี้ เลี้ยงไก่ดีกว่านะทุกคนนะ นะครับ คน ที่รักของผม เลี้ยงไก่เลี้ยงไก่ เลี้ยงลูกมันจังใหญ่ไม่มีเงินให้ลูกจริงเอ้ยเดี๋ยวลูกจะ โอ้ย มันยังไม่โกรธก่อนไม่เป็นไร ไม่โกรธไม่โกรธก็ได้เหมือนกัน มาเร็วมา กูกู กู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  เฮ้ยได้มาอีกอันเฉยเอ้ยอีกสองอันเฉยกูกูกู กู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  กูกูมาเลยมาเลย ขอกากองนะครับ ทุกคนผม ล่อมันเข้ามาแล้วไปกดไปเลยผมไปขอกลับไปหาก่อนนะ ทุกคนผมหาไม่เจออะไก่อะตัวเลี้ยงผมหาไม่เจอทำยังไงดีเนาะ ต้องหาตรงไหนดี ขอกลับไปเรียนครับมาดูเออไม่ใช่ ขอกลับอีกนะครับทุกคนผมไม่เจอเลยอ่ะ ทำยังไงดี ไม่เจอไก่เลย ผมรู้แล้ว ผมจะเลี้ยงวัวกับเลี้ยงไอ้นู้นด้วยดีกว่า นะครับทุกคนขอกลับด้วยนะแล้วก็เลี้ยงเป็ดด้วยมาดูมา ไงนะผมจะตัดเลยครับกลับไปกองที่มันง่ายๆครับทุกคนครับผมก็เข้ามาได้แล้วแต่ตอนนี้มันออกไปง่ายๆ จะบงคอจะกองนะครับทุกคน ขอขยับแป๊บนึงนะอุ้ย กว่าอะไรนี่อ๋อ ก็กุ้งมาล่อเข้าไปเลยน้องชาย นี่ มึงเข้ามาเลยเข้ามาเลย เข้ามาด่วนเข้ามาด่วนเลย รอดิน้องชายน้องชายรอเลยรอเลย บอยรอเอาแกะ มาเร็วมา กินแกะหน่อย แกะ โอ้ยวุ่นวายจริง ขยายกว่าผมว่า ขอขยายก่อนนะครับผม วุ่นวาย กลางอีกสองอัน มาแล้วหนึ่งอันโอ้ โอ้ my god โอ้ my god อย่าพอกัน ทุกคนนี่แกะวิ่งได้นี่คือแกะทูตสวรรค์ โคตรวุ่นวายเลย ไงประตูอะยังไงอะ ทำไมมันวุ่นวายขนาดนี้วะเนี่ย มาเร็วมา มาเร็วมาเร็ว มาเข้ามา เข้ามาเลยน้อง พี่ว่าไปนอนก่อนดีกว่า เอาเข้ามา เดี๋ยวผมขอกันก็เหมือนกันเสร็จแล้วผมขอเลี้ยงที่ไก่ก่อนนะมาคลิกเลย มาทุกคนมาแล้วน้องไทย ก็ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อไม่ได้เพื่อ ได้รับ เพื่อได้รักอะไรรัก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 ไม่เพื่อไม่ได้เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยครับไปครับของครับ